ถ้าใครกำลังมองหารถแบรนด์หลักแล้วก็ได้7ที่นั่งราคาแบบสบายๆกระเป๋าผ่อนต่อเดือนเดือนละแค่ 7,000 กว่าบาท คันนี้ไม่ผิดหวังจริงครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า Honda BRV นะครับเป็นรถ7ที่นั่งนะคันนี้ออกห้างมา 800,000 กว่าบาทนะแต่วันนี้เพื่อนๆรู้ป่าวว่ามันเหลืออยู่แค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันดียังไงตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะฮะตัวนี้มีทั้งหมด2รุ่นนะมีตัว V Plus แล้วก็ตัว SV นะฮะทั้งตัวนี้เป็นตัว7ที่นั่งหมดแล้วถ้าใครกำลังมองหารถแบรนด์หลักแล้วก็ได้7ที่นั่งราคาแบบสบายๆกระเป๋าผ่อนต่อเดือนเดือนละแค่ 7,000 กว่าบาทคันนี้ไม่ผิดหวังจริงครับมาดูกันคันนี้นะครับเป็นตัว Honda BRV นะเป็นตัว 1.5 SV นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะมีกระจังหน้าโครเมียมตัว H ใหญ่ๆให้แบบนี้ ไฟตัดหมอกมาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูในส่วนของตัวนี้กันครับตัวห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 แต่ 115 แรงม้า จริงๆแล้วแรงม้าเนี่ยเยอะกว่าพวก Xpander แล้วก็เยอะกว่าตัวของVeloz นะครับเรามาดูรถครับว่าสวยไม่สวยดู เพื่อนดูครับ น็อตเน็ตออกมาสวยงาม มีแก้มสวยแบบนี้ดูห้องเครื่องแบบนี้ฮะ เล่มคันนี้นะครับโดนโอนนะฮะมาเป็นชื่อบอยออโต้กรุ๊ปเรียบร้อยแล้วนะฮะปี 19นะฮะจด20นะครับเพื่อนๆคันนี้นะด้านหลังเล่มไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะดูโอเคนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นปี 19.20 ไมล์ 49,000 โลราคาเนี่ย 489,000 บาทผ่อนต่อเดือนเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเรามาดูตัวล้อครับตัวล้อเนี่ย เป็นสี two-tone มาแบบนี้ นะครับ 195 60 R16 นะครับที่ดูขนยาง นี่ชัดๆเดือน 10 ปี 23 ครับยางยัง เอาไปใช้ได้อีกนานกระจกมองข้างครับมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ นะครับภายในเนี่ยได้ในส่วนของตัวเบาะหนังมานะครับแล้วก็ push start smart entry มาพร้อมนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว multifunction ตรงพวงมาลัยมาเรียบร้อยแล้วข้างหนึ่งแล้วก็มีหน้าจอ DVD แบบ 6.1 นิ้วมาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลมาให้นะครับ เรามานั่งข้างหลังดูว่าเป็นยังไงบ้าง ตัว BRV ตัวนี้ยังจะเป็นการเปิดแบบนี้อยู่นะฮะแต่ที่พี่เห็นตรงนี้คืออันนี้มีเป็นราวหลังคานะฮะเอาไว้ให้เป็นเขาเรียกว่าแลรูฟนะฮะเอาไว้ขนของขนอะไรได้สมมติว่าในกรณีที่พี่อยากเป็นคนแบบ packing โอเคไปเที่ยว ตัวนี้นะครับ ข้างพอนั่งตรงนี้ legroom ก็โอเคนะ headroom ก็โอเคมีที่ปรับแอร์ให้ตรงนี้ นะฮะดูแอร์เย็นฉ่ำออกฟูฟูฟู คันนี้ปี 19.20 ไมล์ 40,000 พี่น่าใช้มากนะ แล้วก็ข้างหลังนะครับจะได้ในส่วนของตัวไฟท้ายที่เป็นตัว C shape เป็น LED เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูในส่วนข้างหลังว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตัวเนี้ยพอเป็น7ที่นั่งใช่ไหมฮะตัวนี้มันเป็นเบาะหนังหมดเลยเวลาพับเบาะหนังของเขาเนี่ยเขาก็กดตรงนี้พับได้แบบ ซึ่งพอเวลาเพื่อนๆเนี่ยจะใช้ขนของขนอะไรเนี่ยฮะมันขนได้ดีแบบนี้เลยนะครับรถของเรานะ นี่ฮะน็อตฝาท้ายไม่มีขยับเลยนะ เพื่อนๆดูนี่ เม็ดสปอตตรงนี้ฮะอยู่ครบเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่ไปดูที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดเม็ดสปอตตรงนี้ไม่มีเลยก็แปลว่ารถชนมาโอเคนะครับ สำหรับรถของเราเนี่ยฮะเราผ่านการตรวจเรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาดูฝั่งนี้บ้างเนี่ยฮะ สีเนี่ยสวยแบบนี้เลยฮะเราก่อนออกรถนี่เราขัดเคลือบสีให้อีกรอบนะครับ และนี่ครับเป็นใบตรวจ inspection ของเรา นี่ฮะจากทาง Full Inspection นี่นะฮะได้เต็มทั้งหมด5ดาวนะโอเคนะครับใครที่สนใจรถคันนี้ฮะ เราผ่านการตรวจ inspection ให้เรียบร้อยแล้วนะหรือตรวจโครงสร้างให้ทั้งหมด344จุดและยังไม่พอนะเรารับประกันเรื่องของหลังการขายให้ด้วยอีก247รายการฮะรวมทั้งเครื่องและเกียร์นะไม่ว่าจะเป็นในห้องเครื่องและช่วงล่างให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นออกรถกับเราไม่ต้องวัดดวงนะใครสนใจทักมาครับ BRV คันนี้ น้องๆป้ายแดงจริงๆเราต้องพูดว่าไมล์ 40,000 โลในราคาอยู่ที่ย้ำอีกรอบนะครับ 489,000 บาทถูกกว่าครึ่งหนึ่งจริงๆครับใครสนใจทักมาครับบอยแนะนำสวัสดีครับ